สวัสดีครับเด็กๆวันนี้มาพบกับครูบอสอีกแล้วนะครับในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งต่อเนื่องจากชั่วโมงที่แล้วนะครับ เป็นการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ไปแล้วใช่หรือไม่ครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ว่าในแต่ละยุคเนี่ยมีอาวุธมีเครื่องมือเครื่องใช้เป็นยังไงบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยครับเด็กๆ
เอาละครับนี่คือเครื่องมือนะครับที่ทำจากหินเด็กๆจำได้ไหมครับว่าทำไมถึงเรียกว่ายุคหิน ซึ่งคำว่ายุคหินก็คือเป็นยุคที่เครื่องมือเครื่องใช้ส่วนใหญ่เนี่ยจะทำมาจากหินใช่ไหมครับแม้แต่อาวุธเองนักเรียนดูสิครับอ่าอันนี้อาจจะมาทำเป็นกระเทาะเป็นเอ่อเอาไปกรีดเนื้อสัตว์หรือเอาไปทำเป็นการกระเทาะก่อให้เกิดกองไฟแล้วก็เป็นการทำให้อาหารสุกได้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทบทวนเนื้อหาสำหรับในเรื่องของการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะครับเด็กๆดูภาพนะครับการดำรงชีวิตของคนในยุคหินนะครับเราก็รู้แล้วว่ามนุษย์ในยุคหินนั้นน่าจะอาศัยอยู่ตามบริเวณถ้ำแล้วก็เพิงผาต่างๆใช่ไหมครับ แล้วมนุษย์ในยุคหินนะครับก็รู้จักการทำเครื่องประดับที่ทำมาจากลูกปัดหินนะครับหรือทำลูกปัดจากวัตถุดิบจากธรรมชาติเช่นกระดูกสัตว์เขี้ยวสัตว์แล้วก็เปลือกหอยเมล็ดพืชเมล็ด พันธุ์ในตอนนั้นนะครับหรืออาจจะเป็นเปลือกไม้ยางไม้นะครับเพื่อที่จะใช้เป็นเครื่องประดับ และใครนะครับที่ได้ใส่เครื่องประดับที่ทำจากหินหรือลูกปัดนะครับก็จะเป็นการบอกถึงสถานภาพทางสังคมของผู้ใส่นะครับเช่นอาจจะเป็นผู้นำหรืออาจจะเป็นผู้ที่มีอำนาจอยู่ในขณะนั้นรวมไปถึงการใส่แล้วเนี่ยเป็นการปกป้องคุ้มครองจากภัยอันตรายหรือพูดง่ายๆก็คือเป็นความเชื่อเกี่ยวกับทางโชคลาภหรือเครื่องรางของขลังอย่างนี้นะครับ แล้วนักเรียนยังจำกันได้ไหมครับว่ามนุษย์ในยุคหินใหม่นะครับก็เริ่มรู้จักการปั้นเครื่องปั้นดินเผานะครับเพื่อเป็นภาชนะรองรับหรือเป็นภาชนะที่สามารถนำไปใช้สอยในชีวิตประจำวันได้อย่างนี้นะครับ และถ้าหากจะพูดถึงนะครับเครื่องปั้นดินเผานะครับหรือว่าไหบัญเชียงที่นักเรียนกำลังเห็นรูปอยู่ในขณะนี้นะครับมีอายุกว่า ห้าพันหกร้อย ปีนะครับซึ่งบ้านเชียงเนี่ยถือว่าเป็นมรดกโลกเลยนะครับเพราะว่าเป็นแหล่งที่ให้เราเนี่ยได้ศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของคนในยุคก่อนประวัติศาสตร์ว่ามีการดำรงชีวิตอยู่แบบไหนนะครับและยังสะท้อนให้เห็นถึงการใช้ชีวิตของมนุษย์ในยุคหินในขณะนั้นด้วยนั่นเองครับ และแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงแห่งนี้นะครับทางองค์การยูเนสโกก็ขึ้นให้เป็นวัฒนธรรมที่เป็นมรดกโลกด้วยนั่นเองครับ ต่อมาเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างยุคหินใหม่กับยุคโลหะนะครับพอในยุคหินเนี่ยมีการ ปั้นเครื่องปั้นดินเผาแบบใช้มือนะครับแล้วพอมาในยุคโลหะเนี่ยก็จะมีในการใช้เบ้าหลอมโลหะเนี่ยเพื่อที่จะทำให้เป็นเครื่องมือเครื่องใช้หรือเพิ่มความทนทานแข็งแรงของเครื่องมือเครื่องใช้แม้แต่การทำไหในบ้านเชียงในขณะนั้นนะครับก็มีการใช้เบ้าหลอมโลหะนี่แหละทำ ไหบางชนิดเพื่อที่จะให้เกิดความทนทานและแข็งแรงขึ้นด้วยนั่นเองครับ เด็กๆจำได้ไหมครับ นี่ก็คือเครื่องมือที่ทำจากสำริดในยุคโลหะใช่ไหมครับ ซึ่งในยุคโลหะนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเครื่องมือเครื่องใช้ก็จะมีความแข็งแรงทนทานมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับอ่าเก่งมากๆเลย ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยครับเด็กๆ เด็กๆสามารถทำแบบฝึกหัดลงในใบงานที่คุณครูแจกให้ได้เลยนะครับ
และเด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาสิ่งที่ได้เรียนมาในวันนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ Goodbye see you later.